บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะ ล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อนออกมาเผยจ่ายเงินชดเชยทำลายโรคใบด่างมันสำปะหลัง ครบถ้วนทุกคนแล้ว สามารถตรวจสอบบัญชีและเช็คเงินเข้าออกได้เลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลัง และก็แบบครอบคลุมพื้นที่ค่ะ ซึ่งล่าสุดดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมาเปิดเผยถึงการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง นั้นได้บรรลุตามวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่วางไว้กรมส่งเสริมการเกษตรรายงานว่าได้มีการประสานงานกับทางธนาคารธกส.หรือว่าในการโอนเงินค่าชดเชยตามโครงการประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมด 28 จังหวัดค่ะซึ่งก็ดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ น่าน บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ลพบุรี ศรีสะเกษ สระแก้ว สระบุรี สุพรรณบุรี สุรินทร์ อุดรธานี อุตรดิตถ์ และจังหวัดอุทัยธานี จำนวนกว่า 5,249 ราย พื้นที่ประมาณ 65,441 ไร่ เป็นจำนวนเงิน 141.3 ล้านบาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินทดลองการทำลายมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างนะคะ ในพื้นที่ระบาดได้แก่ 1 เกษตรกรทำลายต้นมันสำปะหลังในพื้นที่พบว่าเป็นโรคใบด่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 2 หลังจากเกษตรกรทำลายต้นมันสำปะหลังในพื้นที่โรคใบด่างมันสำปะหลังในโครงการแล้วเสร็จสิ้น 30 วัน ต้องไม่มีต้นมันสำปะหลังงอกใหม่นะคะ3 ก็คืออัตราการชดเชยทำลาย แล้วก็เกษตรกรกำจัดต้นมันสำปะหลังในพื้นที่พบโรคใบด่างไร่ละ 2,160 บาทค่ะ กรณีเปลี่ยนแปลงขอผู้รับสิทธิ์ให้ยื่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงชื่อ และก็การขอรับสิทธิ์ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารที่บอกเล่าข่าวดีนำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ